สวัสดีครับ อยู่กับ Toon InnoSenTz นะครับ วันนี้ก็มี Serpico สีเขียวจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราสตาร์ทไม่ติดเพราะไม่มีน้ำมันกัน วันนี้จัดการเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะ เจ้าตัวนี้เป็น Serpico SE ลายลาย SE ปี เก้าเจ็ด นะครับ แต่ใส่จานเบรกเป็นจาน SE เก้าแปด หรือว่าจาน ZX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ มันจะเหมือนกัน เป๊ะๆนะ เอกลักษณ์โดยรวมนะครับสำหรับเจ้า Serpico SE มีหมดเกือบทุกอย่าง แต่แอบแทรก ความเป็น พี ดี เค อาร์ วัน ไว้ก็คือ ช่องลม สาม จุดนะครับ หนึ่ง สอง และก็สามอ่า ถ้าช่องลมเดิมๆของ Ser SE ก็คือมันจะเล็กๆเรียบๆนะไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ การที่หวะใหญ่ขนาด <laughs> ใช้คำว่าหวะนะครับคนใต้นะ ก็คือช่องลม อาร์ วัน นี่แหละนะครับ ชุดสีเป็นชุดสีแท้ ทุกชิ้นนะฮะทำสี ทู เค ใหม่เห็นไหมเงาๆเลย อ่าแล้วขอแจ้งไว้ว่าตัวนี้มันจะเป็นมันไม่ใช่ SE ลงเล่มนะฮะ มันคือ Serpico ที่ปั้นแบบ SE นะ ตัวขาตั้งอะไรนะขาค้ำกลางก็ไม่มีแล้วตัดออก เสื้อสูบเป็นรหัสหนึ่งเจ็ดสองสี่นะครับอ่าหนึ่งเจ็ดสองสี่นี่เป็นเสื้อทองของ kr หนึ่งร้อยห้าสิบ SE ตัวปีเก้าเจ็ดเนาะเป็นเสื้อรหัสแรงและหายากเลยหาเบิกไม่ได้ Serpico จะติด SE นะฮะเขาจะติดเสื้อสูบมาเป็น พี ดี เค หนึ่งแปดห้าห้า จากโรงงาน เท่านั้นนะถ้าเป็นหนึ่งเจ็ดสองสี่อาจจะเจอใน KR นะครับมาฟังเสียง นิ้ว <laughs> นี่ตัวท่อ ตัวคอท่อนี้ก็คือท่อเดิมเลยนะฮะ เป็นท่อเดิมของซึกิจิ เดิมติดรถ Serpico SE มีการ rebuild ใต้ท้องใหม่เล็กน้อย <laughs> ปลายก็ปลายเดิมนะครับอ่า แต่เพจมันอาจจะเลือนลางไปตามอายุ อ่าจะงอยก็คือจะงอยสแตนเลสนะฮะเชื่อไหมใหม่ อ่า เสียงจะออกนุ่มๆมันจะอยู่กึ่งกลางระหว่างท่อสูตรกับท่อเดิมนะครับ ถามว่าเงียบไหมก็ไม่เงียบแล้วก็ไม่ดังจนเกินไป แต่ถ้าวาล์วเปิดก็ดังเหมือนกัน วัดรอบไปดูดมากี่กี่แถววะ ดีดจริงๆเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสายวัดรอบหน่อยแล้ว เมื่อกี้เห็นลงไปสิบสามนะฮะ <laughs> รอบเครื่องอ่า มาดูจุดอื่นกัน ฝาถังน้ำมันเดิมแท้ นะครับเปลี่ยนเบ้าฝายางใหม่อะไรเรียบร้อยน้ำไม่เข้าแน่นอน ไม่ก็วิ่งมาแค่ หนึ่งพัน กิโลนะครับ แต่ว่าอาจจะวิ่งตีกลับไปแล้วรอบนึงนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโล เอออ่ะนี่ ตรงรายละเอียดจุกจิกย่อยๆเช่นยางปิดเจ้าพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวค่อยหามาใส่กันอ่ะยางปิดโช้คมีแล้วแต่ตรงนี้ค่อนข้างจะหายากจริง อืมประกับเป็นประกับบน ของเซอร์ เอส อี เดิมๆแต่ว่าแต่ว่าตรงนี้หายไป นะสาย detail มันต้องหามาใส่เนาะปลอกแฮนด์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อ่า นี่มือคลัตช์ก็มือคลัตช์เดิมนะฮะเป็นแบบสวม ประกับไฟของเดิมนะเลือนลางตามอายุนะฮะเปิดปิด ไฮโล <laughs> หายไปละ แผงคอเป็นแผงคอเดิมเหมือนกันนะ มีน็อตสแตนเลสให้ อันนี้ก็เดิมๆของเขาสามารถใช้ร่วมแบบรุ่น Ninja สองห้าศูนย์ ได้นะฮะลง เหมือนกันหรือว่าใครขับ Ninja อยู่ก็เบิกของ Serpico ไปใส่นะครับของแต่ง Serpico มันมันเยอะ ใน Lazada นี่มีแบบเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างนี้ด้วยอ่า ไฟเลี้ยวอ๋อ ไฟเลี้ยวตัว SE นะครับจะออกสีดำอ่าดำนิดนึง นะถ้าเป็นตัวธรรมดาจะส้มส้มจ๋าเลย ตัวนี้เคยใส่กระจกนะครับแต่ว่าถอดออก อยากแว้นชิวหน้า ใหม่ๆใสๆเพิ่งถอดออกจากฮอเลย นะบางคนหน้า Serpico นะครับ บางคนเซอร์ เค อาร์ แซด เอ็กซ์ จะไม่ค่อยไม่เหมือนกันนะฮะ รายละเอียดจุกจิกพวกพวกจะงอยพวกความกว้างอะไรเล็กน้อยอือฮึ อ่ะนี่ล้อสีส้มจี๊ดๆ เป็นล้อเดิมนะครับขนาดความกว้างนี้ จำไม่ได้แต่ขอบสิบเจ็ดหน้าหลังเลย <laughs> ความกว้างข้างหน้าหนึ่งแปดห้าข้างหลังน่าจะสองหนึ่งห้านะอืมอ่า มาดูที่พักเท้านะครับนี่ก็เป็นพักเท้าเดิมของเซอร์นี่แหละ ตัว SE ก็จะเป็นขัดเงาเนาะตรงนี้ขัดเงา ตรงนี้ก็ขัดเงา มีตำหนิเล็กน้อยค่อยเก็บ <laughs> อ่าฝาเครื่องยนต์ อืมนี่ท่อเดิม หาท่อเดิมสภาพดีๆยากอยู่นะครับใครมีก็รับซื้อนะครับเกือบทุกสภาพ ผมจะเอามาบิ้วใหม่ <laughs> อ่านี่อีกด้านหนึ่งโอเค ก๊อกน้ำมันใหม่ๆใช้งานแบบสบายใจ ถังน้ำมัน ล้างสนิมให้เรียบร้อย ดูงานสีนะฮะเอ แต่ขอเกี่ยวอะไรอยู่ครบ ไฟเลี้ยวไฟท้ายอยู่ครบนะครับป้ายทะเบียนภูเก็ต สวิงอาร์มตัวนี้ เป็นสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับ ค่ายไหนผมไม่แน่ใจแต่ที่ทำขายกันอยู่ก็ ไม่กี่ค่ายเนาะมีของดำคลองเตยก็ แล้วก็นึกได้แค่นี้ฮะดำคลองเตย ชุดล้อหลังก็จะเป็นล้อเดิม SE สเตอร์เดิม จานเบรกเดิมเดิมหมด สวิงอาร์มตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะฮะถ้าตัวติดรถมันจะเป็นอาร์มเหล็กซึ่งเบากว่ากันค่อนข้างจะเยอะเนาะ แต่ว่าใส่อาร์มิเนียมแล้วมันเห็นผลจริงๆนะมันเป็นการลดน้ำหนักใต้สปริงโช้คภาระมันลดลงอย่างมากนะครับ เวลาออกตัวอะไรก็จะเบาเบาหวิวเลย นะครับ ใครเคยขับเมื่อก่อนก็คือถ้ารถเดิมติดล้อแม็กมาแล้วมาเปลี่ยนล้อลวด อัตราเร่งจี๊ดจ๊าดขึ้นทันทีนะครับ แอบใส่คาบูเอ็นโปให้นะ ตอนนี้คาบูแท้ของ เซอร์ เอส อี ค่อนข้างจะหายากนะครับ รหัส จี หนึ่งหนึ่งศูนย์ อะไรพวกนี้ <coughs> โอ้โห มีพวกกวาดซื้อไปหมดเลย เราไม่ทันสักรอบนึงอ่า คันนี้ อือหือพลาดเลย น่าจะเปิดราคาตั้งแต่ต้นคลิป ราคานะครับ อยู่ หกหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ถ้าสนใจก็ติดต่อเพจชานนท์การช่างนะครับ มาต่อรองกันได้นะ ต่อสักสามหมื่นเออ พี่สามหมื่นขายไหม ก <laughs> ด <laughs> เผื่อเข้าใจดีขายให้นะ สุขสันต์ปีใหม่นะครับ ส่งท้ายปีหารถดีๆขี่สักคันหนึ่งนะครับ เนี่ย จะไม่ใช่ร้านผมก็ได้ ร้านคนอื่นก็ได้นะครับ อ่ะ ฝากไว้ด้วยกับสำหรับ Serpico คันนี้ สวัสดีครับ อ้าว คือว่าจะปิดกุญแจเปิดเฉยเลย